สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่าเขาแอบ Save รูปของคุณไว้ในมือถือบ้างหรือเปล่านะคะ ก็เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆตั้งสมาธิก่อนนะคะ ใครที่มาเห็นคลิปนี้แสดงว่าคุณมีพลังงานดึงดูดนะคะ ตั้งสมาธิอธิษฐานนะคะ เพื่อที่จะให้พลังงานนะคะมันตรงนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูดวงกันนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ แล้วก็ใครต้องการสั่งซื้อครีมกันแดดพร้อมกับเจลมะขามป้อมคู่นี้นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ก็แอดไลน์มานะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานนะคะ ธาตุเขาก่อนดีกว่า ควีน ควีนหัวใจนะคะ หัวใจดำนะคะ โพดำหลวงล่วงลงมาก็เลยเอาเลยแล้วกัน ห้าโพดำนะคะ สามโพแดง เจ็ดนะคะ ดอกจิก เจ็ดโพแดงนะคะ ขออีกหนึ่งใบ สองข้าวหลามตัดนะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนผิวสองสีนะคะ หรือมีความ ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาจะเป็นผู้ชายหน้าคล้ายผู้หญิงนะคะ แล้วก็อาจจะอยู่ในช่วงของ เออดูเหมือนแบบ เป็นคนดูเหมือนมีอายุมากหน่อยนะคะ แต่ว่าอาจจะอายุน้อยนะคะ แต่ดูเหมือน หน้าแก่ก็ได้นะคะ หรือความคิดนะคะ ดูเป็นผู้ใหญ่ อาจจะเป็นคนที่เกิดนะคะ เอ่อในธาตุ ลมนะคะ มิถุนตุลกุม ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อีกธาตุหนึ่งคือธาตุดินนะคะ เมษ เอ่อพฤษภกันมังกร ซึ่งมาสี่ธาตุเลย อาจจะเกิดในเดือนของพฤษภานะคะ มีนากุมภานะคะ ก็แล้วก็กรกฎาโดดเด่น เอ่อโดยเฉพาะเดือนกรกฎาเนี่ยโดดเด่นมากนะคะ วันที่อาจจะเกิดวันที่ห้า วันที่สามนะคะ วันที่แปด วันที่เจ็ด วันที่สิบนะคะ เอ่อ วันที่สิบสี่นะคะ วันที่เก้านะคะ น่าจะอยู่ในประมาณวันที่ประมาณนี้ได้นะคะ แล้วก็ ลักษณะนิสัยของเขานะคะ เขาคนนี้จะเป็นคนที่ เอ่อเหมือนเป็นคนที่นิ่งๆนะคะ พูดน้อยหรือเคยผ่านเรื่องราวที่ผิดหวังหรือประสบการณ์ในชีวิตที่เคยเสียใจผิดหวังมาก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะมีเพื่อนๆนะคะ เยอะ มีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนคอยสนับสนุนนะคะ เอ่อ แล้วก็เป็นคนที่ มีสังคมของเพื่อนอะ คนคนนี้เป็นคนจริงๆอ่ะ เป็นคนที่ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเก่งนะคะ แต่เหมือนบางครั้งเนี่ยอารมณ์เขาจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา บางครั้งดูเก่งมาก บางครั้งดูทำอะไรว่องไวมาก แต่บางครั้งก็ช้าไปเลย คือแบบคิดอะไรไม่ออกเลยนะคะ เหมือนเขาจะแบบมีสองขั้วอารมณ์แบบนี้ จริงๆแล้วอะค่ะ เขาอะอาจจะต้องการที่จะมีความรักนะคะ ที่สมหวัง ต้องการที่จะเจอคนรักที่จริงใจ แต่ในทางกลับกันเนี่ยเขาก็เป็นคนช่างเลือก ช่างตัดสินใจ แล้วบางครั้งมักจะตัดสินใจผิดพลาดก็ได้ เหมือนอารมณ์มันสวิงไปสวิงมาเนาะ บางครั้งก็เลยอาจจะตัดสินใจผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือเรื่องการงานด้วยนะคะ เป็นคนคิดเยอะนะ คนคนนี้ ถ้าลักษณะที่นุ่นอ่านมาตรงนะคะ แสดงว่าเนี่ยมีโอกาสที่คลิปนี้จะเป็นคลิปของคุณสูงมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบุคลิกของคุณบ้างดีกว่า บุคลิกของคุณล่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากดูบุคลิกของเขาไปแล้วเนาะ เพื่อที่จะตอกย้ำว่าคลิปนี้เป็นคลิปของคุณนะ คุณได้นะคะ สองโพธิ์ดำ คิงนะคะ แล้วก็เอ่อหนึ่งโพแดงนะคะ สามข้าวหลามตัด หนึ่งข้าวหลามตัดนะคะ แล้วก็สองโพแดง คุณนะคะก็ดูเอ่อดูเป็นคนที่ผิวขาวนะ ดูมีความคิดความอ่านที่ดีนะคะ บางคนอายุเยอะกว่าเขา หรืออาจจะมีทัศนคตินะคะที่เยอะกว่า เอ่อหรืออาจจะทำงานในหน้าที่ตำแหน่งการงานที่ดี นะคะ มีความมั่นคงก็ได้ คุณเนี่ยอาจจะเป็นคนธาตุ อารมณ์นะคะ มิถุนตุลกุม ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร แล้วก็ธาตุ น้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ แต่คุณไม่มีธาตุไฟเนาะ คุณไม่มีธาตุไฟเลย โดดเด่นในธาตุของธาตุดินมากๆ หรือคุณอาจจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆ หรือคุณอาจจะเป็นคนโดดเด่นในธาตุน้ำนะคะ หรือจริงๆคุณอาจจะเป็นคนธาตุไฟก็ได้ อ่าแต่คุณอาจจะมีความแบบ เป็นคนจิตใจดี เป็นคนอ่อนโยนนะคะ อ่ะแล้วก็เป็นคนนิ่งๆก็ได้บางครั้งนะคะ คุณอาจจะเกิดเดือนกุมภานะคะ เดือนมกรานะคะ เอ่อ หรือว่าเดือนมีนานะคะ โดดเด่นที่ที่ที่สามเดือนนี้นะ แล้วนิสัยของคุณเนี่ย คุณอาจจะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาเช่นกัน เมื่อมีการผิดหวังในเรื่องของความรักเนี่ย คุณก็จะคิดเยอะมากขึ้นนะคะ คุณอยากเริ่มต้น อยากมีความรักใหม่ อยากให้โอกาสตัวเองนะคะ ได้เจออะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่าการงานก็ตามนะคะ คุณแสวงหานะคะ สิ่งที่ดีขึ้น โอกาสที่ดีนะคะ เพราะคุณเคยเสียใจเคยผิดหวัง มันทำให้คุณนะคะ รู้จัก การวางความสัมพันธ์ ไม่ว่าใครจะเข้ามาในชีวิตคุณจะให้เป็นเพื่อนนะคะ แล้วคุณก็จะดูว่าคนคนนี้สามารถที่จะเป็นเพื่อนกับคุณได้จริงๆไหมนะคะ คุณจะให้ทุกคนเป็นเพื่อนก่อน แล้วค่อยๆเติบโตความสัมพันธ์อย่างช้าๆ หรือจริงๆคุณมีเพื่อนที่ดีนะคะ แล้วก็มีสังคมเข้ากับคนได้ง่ายด้วยนะ แล้วก็คุณเนี่ยมีโอกาสนะคะ ในอนาคตเนี่ยที่จะเจอความรักที่ดี แต่คุณจะต้องตัดสินใจให้ดี แต่เรามองว่าคุณอาจจะมีประสบการณ์ในการตัดสินใจแล้ว เพราะฉะนั้นคุณก็จะตัดสินใจรอบคอบมากขึ้นนะคะ ดูเหมือนคุณจะตัดสินใจได้รอบคอบมากขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วเรื่องของการงาน เรื่องของการเริ่มต้นชีวิตอะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะ อ่ะ นี่คือ ลักษณะของคุณ ถ้าตรงแสดงว่าคลิปนี้ก็คือคลิปของคุณนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า เขาแอบ Save รูปคุณในมือถือหรือเปล่า มันกระเด้งออกมานะเราเอาเลยนะ แปดไม้เท้า เออ แปดถ้วยนะคะ อัศวินเหรียญ อัศวินดาบ ควีนดาบ เก้าเหรียญ และไฮพิเทน เราขอตีเป็นแบบนี้ แรกๆนะคะ เขาอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจคุณนะ เพราะอะไร เพราะเขานะคะ ตั้งตา ตั้งหน้าตั้งตานะคะ ทำงานหาเงิน แล้วอาจจะเคยมีประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีนั่นแหละ เขาก็เลยหันหลังให้คุณนะคะ แล้วก็ไปโฟกัสที่เรื่องของการงานการเงิน ความสำเร็จในชีวิต คุณเองนะคะ ก็อาจจะ เช่นกันตอนนี้ ในลักษณะตอนนี้เหมือนคุณกำลังหันหลังให้เขา เพราะอะไร มันไม่มีประโยชน์ที่คุณจะวิ่งไล่ตาม เพราะว่าคุณได้พยายามเต็มที่แล้วแต่เขาไม่ได้สนใจ เขาหันหลังให้คุณ ในเมื่อเขาหันหลังให้คุณ ทำไมคุณจะหันหลังให้เขาไม่ได้ล่ะ แล้วคุณก็เป็นคนที่หันหลังจริงจังด้วย เพราะอะไร ถ้าเปรียบเทียบไพ่กันนะคะ เขา เป็น เอ่อ เป็นอัศวินดาบ แต่คุณนะคะ เป็นควีนดาบ ซึ่งอะไรหลายๆอย่างคุณเด็ดขาดกว่าอยู่แล้ว รวมถึงนะตอนนี้คุณเป็นเก้าเหรียญ คุณเป็นคนหล่อสวยดูดีมีความมั่นใจ สมบูรณ์แบบแล้วในระดับหนึ่ง รวมถึงคุณสามารถมีความสามารถเฉพาะตัว บางคนอ่านใจใครออก บางคนดูลึกลับ บางคนดูมีเสน่ห์เฉพาะตัวนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอก็ได้ นะคะ ดูเหมือนคุณจะ เด็ดขาดกว่าเขาแล้วดูแบบว่าเก็บความรู้สึกได้เนียนกว่า ถ้าเราถามว่าเขาเนี่ยแอบ save รูปของคุณไหม เหมือนเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้สนใจไม่ได้ save แต่นับณปัจจุบันนี้อาจจะมีแอบ save บ้างนะคะ เพราะอะไร เพราะคุณดูสวย คุณดูลึกลับ บางรูปเนี่ยอาจจะแบบเป็นรูปที่เเขาจะ save เฉพาะรูปที่รู้สึกว่าคุณสวยนะ สวยนะคะ ดุหรือมีความตั้งใจในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูซิว่าเขา save เยอะไหม เนี่ยเขาส่องคุณในโลกโซเชียลตลอดเลยนะ The World The Moon นะคะ แล้วก็ส่องตอนกลางคืนด้วยนะคะ สามเหรียญนะคะ มาดูว่าคุณโพสต์อะไรนะคะ คุณพูดกับใคร คุณสื่อสารถึงใครนะคะ เออ ควีนถือเหรียญ คุณทำงาน ดีไหมนะคะ แล้วก็คิงถือถ้วยเขาเนี่ยก็เริ่มสนใจคุณมากขึ้น เรามองว่าความรู้สึกนะตอนนี้เป็นความรู้สึกเริ่มสนใจแล้วชอบแล้วล่ะ เหมือนตกหลุมรักโดยไม่รู้ตัวค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก้มหน้าก้มตาทำงานและก้มหน้าก้มตาไม่มองเขาละ เพราะคุณหันหลังให้เขาอะ เรามองว่าเขาอาจจะ save หนึ่งถึงสามรูปนะคะ ไม่เยอะ แล้วก็เพิ่งเริ่ม save ด้วยนะ เพราะอะไร เพราะเหมือนเขาแรกๆเขาไม่ได้สนใจนะคะ เพิ่งมาสนใจนะ เออเหมือนตอนนี้ เขาเนี่ย อาจจะมีพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ในขณะที่คุณเนี่ยมีพลังงานของคนธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมสูงมาก หรือเป็นคนที่แบบ เวลาดีดีมากๆ เวลา ฉันไม่แคร์ ฉันไม่เอาเลย ฉันไม่สนใจเลยนะคะ ฉันตัดเลยนะคะ หรือแบบ ปล่อยเบอร์เลยจ้ะ ปล่อยเบอร์เลยนะคะ ปล่อยเบอร์เลยอะไรประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราดูว่า เขา save รูปคุณไปทำไม เจ็ดดาบก็ส่องดูไงคะ เก็บไว้ส่องดู เก็บไว้แอบดูนะคะ ว่าวันหนึ่งเนี่ยอาจจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ หรืออาจจะได้ขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าเป็นกำลังใจในการทำงานในแต่ละวันนะคะ เออเขาเก็บรูปคุณไว้เป็นกำลังใจนะ ซึ่งค่อนข้างที่จะดีนะคะ นุ่นมองว่าเขาให้ความสนใจคุณนะปัจจุบันนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่นะคะ นางฟ้านะคะ จะบอกเรื่องราวความรักของคุณกับเขาว่ายังไงนะคะ โอ้ย calling in your soulmate จ้า บางคนไปอธิษฐานขอพรให้ได้คนนี้มาหรือเปล่านะคะ หรือถ้าคุณเคยไปอธิษฐานอธิษฐานขอพรนะคะ รู้ไว้เลยว่ากำลังจะสมหวังแล้วนะจ๊ะ แต่ตอนนี้มันมีความแตกต่างนะคะ ทั้งเรื่องเชื้อชาติศาสนาภาษานะคะ อายุก็ได้นะคะ separation อาจจะมีการห่างกันช่วงหนึ่งนะคะ แต่การห่างกันแล้วมันจะเป็นยังไง พอห่างแล้วมันจะรู้ใจตัวเองมากขึ้นนะคะ romantic feeling เขาอาจจะมีการแสดงออกถึงความรักให้คุณรู้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวนุ่นขออีกใบละกัน ว้าว This could be the one อาจจะขอเป็นแฟนก็ได้นะคะ หรือจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันหลังจากนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูซิอาหารอะไรที่กินแล้วเสริมความรักนะ เราเน้นที่ความรักนะคะ กินแล้วเสริมความรักนะเพื่อนๆ ไอศครีมที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ชิปปิ้งใช่ไหม ชิปปิ้งนะคะ ที่เป็นมูสขาวๆเนี่ยเนาะ แล้วก็โดนัทนะจ๊ะ โดนัทช็อกโกแลตก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นเหมือนแบบ เป็นโดนัทที่อยู่ในถาดแล้วก็มีผักด้วยอะ หรือแป้งโดก็ได้นะคะ มันเหมือนมันมันเป็นเหมือนแบบช็อกโกแลตเนาะ แล้วก็เป็นเหมือนโลอ่ะ เหมือนเหมือนโรตีเอ่อต่างประเทศนะเนาะที่มันมีผักด้วยอะค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนุ่นนุ่นก็เรียกไม่ถูกอะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณ ข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ฉันไม่สามารถบอกคุณได้ รักแรกพบเขาอาจจะรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ยอมรับความรู้สึกตัวเอง ฉันรักเธอมากกว่าที่ ฉันรักคุณมากกว่าที่คุณรู้แอบมองนะคะ ฉันอยากจูบคุณ คุณทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเด็กนะคะ ชอบอ่อยคุณไปชอบอ่อยเขานะคะ จนทำให้เขารักคุณมากนะคะ อ่อยจนได้ความรักอะค่ะ เออ ดีจังเลยนะคะ ถ้าเขาสื่อสารกับคุณได้เขาจะสื่อสารกับคุณว่าอะไรอัศวินไม้เท้านะคะ อยากจะสื่อสารว่าอยากมาหา คิดถึงอยากมาหาอยากเจอนะคะเอ่อในสามเดือนนี้ถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากจะมีโอกาสได้เจอคุณสักครั้งนะคะ หรือมีโอกาสได้สื่อสารกับคุณนะคะ หรือแบบ ในช่วงสามสัปดาห์สามเดือนก็ได้นะคะเขามีความรู้สึกอยากเจอคุณอยากนัดกินข้าวอยากนัดสังสรรค์นะคะ เขาคิดคิดถึงคุณอะรู้สึกถึงสิ่งดีๆนะคะที่คุณให้เขา สามดาบแต่มันไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่มันอาจจะมีปัญหานะคะเขา หรือเขาไม่สามารถทำตามใจตัวเองได้ หรือความรักครั้งเนี้ย มันอาจจะมีเรื่องของผู้คนอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะ สี่ถ้วยอาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆนะคะที่ยังค้างคาในความรู้สึกของเขาหรือเขาลองรู้สึกว่าคุณอาจจะยังลืมคนเก่าไม่ได้ก็ได้นะคะมันเหมือนมีปัญหามันมีสิ่งเบื่อหน่ายมันไม่เป็นไปอย่างที่เขาคิดนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่ง เจ็ดถ้วยเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีตัวเลือกมีทางเลือกเยอะนะคะ เอ่อเป็นคนที่ ดูสมบูรณ์แบบนะคะในตัวเองมากๆแล้วก็เป็นคนที่ตอนนี้กำลังแบบ ก้าวไปข้างหน้าเพื่อที่จะ พัฒนาศักยภาพของตัวเองนะคะ Emperor คุณอาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นหรืออาจจะอายุมากกว่าเขาก็ได้นะคะหรือคุณอาจจะเอออยู่ในของราศีเมษก็ได้นะคะ เด็กถือเอ่ออาจ เด็กถือไม้เท้านะคะ เขาอะมีความเป็นเด็กกว่าคุณเนาะเหมือนเขาอายุน้อยกว่าคุณแล้วเขารอคอยจังหวะเวลารอคอยที่จะได้สื่อสารกับคุณนะคะ เนี่ยสี่ไม้เท้ารอคอยที่จะสมหวังในความรักที่จะได้เป็นแฟนกับคุณนะคะได้พัฒนาความสัมพันธ์ถ้าเขาสื่อสารได้นะคะเขาอยากจะบอกว่าเขาอะอยากเป็นแฟนกับคุณนะอยากคบกับคุณนะอยากมาหาคุณนะอยากมีช่วงเวลาที่ได้ไปกินข้าวด้วยกันไปเดทกันแต่มันติดที่ปัญหานะคะบุคคลรอบข้างติดที่ปัญหาที่มันอยู่ภายในใจเขาด้วยนะคะหรือเขาอาจจะยังต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบให้คุณได้หรือยังอันนี้คือสิ่งที่เขาสื่อสารนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะขอบคุณที่ทำทานสแตมให้ในหลายๆคลิปในพิป Pick a Card Pick a Deck นะคะแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนช่องนะคะไม่ว่าจะเป็นสมัครสมาชิก ดูโฆษณาสั่งซื้อสินค้านะคะขอบคุณมากๆนะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะวันนี้นุ่นไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะจ๊ะบ๊ายบาย